ชื่อนัทครับทำเป็นจำไม่ได้
บ้ารู้จักคุณนัทแบบสนิทเลยอะเอาจริงคุณนัทเนี่ยเป็นลูกของอ่าลุงโพสที่แบบว่าไปแต่งงานกับป้าน้อย
<laughs>
โอ้ยหัวเราะเลยว่ะอืมคุณนัทคุณนัทเป็นพ่อค้าแซ่บเป็นมึงนะให้ทายนะคุณนัทเป็นผู้ชาย
ครับ ผู้ชายสิครับ
ครับผมผมก็เป็นผู้ชายเหมือนกันครับเราแมนแมนคุยกันเลยครับวันนี้ คุณนัทอาหารของคุณนัทเนาะอุ้ย
เป็นไงบ้าง
มาจากพม่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ย่างกุ้งว้าว
<laughs>
โทษทีอยู่คนเดียวมันไม่มีแบบว่าคนชงคนตบอะไรอย่างเงี้ยอืมกุ้งย่างเหรอกุ้งย่างแล้วก็เออแล้วก็มีอันนี้แกงอะไรอะรันจวนเหรอ
เห็นแล้วจะรันจวนทันที
เฮ้ยแบบว่ารู้สึกว่า feel แบบว่าเฮ้ยแบบว่าแบบว่าเฮ้ยแบบว่าแบบว่าเฮ้ย
เออแบบว่าอะไรอธิบายหน่อย
นึกไม่ออกออกแกงรันจวนอันนี้มันอันนี้ไอ้นี่ที่เขาว่าในฟิตเนสอะที่เขามีแบบยกลูกตุ้มอะไรอย่างเงี้ยยกน้ำหนักเงี้ยลูกเนี้ยลูกประมาณห้ากิโล
เมนูหนึ่งอะไรนะ
นะแต่แบบเล่นแบบว่าเล่นส่วนอกได้แล้วก็เล่นส่วนหลังได้อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นส่วนตัวเรียกว่าเรื่องของกูเนาะไม่ต้องโอเค
คือหลนปู อันนี้คือหลนปูเอาไปยกเป็นเอวได้
อ๋อหล่นปูอันนี้เรียกหล่นปูนะแต่ว่าหนึ่งสองสามเฮ้ยอันนี้เรียกว่าปูหล่นฮะ
ให้ลูก
คุณนัท เจ้าของร้านจริงเปล่าหล่นปูอยู่นี่
ครับ เอาไม่ใช่เหรออันนั้นไม่ใช่หลนปู อันนี้ห่อหมก
อ๋อ อันนี้หมอหกเฮ้ยห่อหมกเฮ้ยถูกแล้วคุณนัทเนี่ยถ้าให้ทายนะ
ครับ
น่าจะเป็นพ่อค้าแซ่บประมาณเทปที่เทปที่ประมาณสองร้อยกว่า
ใช่ไหม
มึงคุณเขายังถามกูเลยว่าใช่ไหมอะ
ไม่ใช่
เทปที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ทีมงานเฉลยคุณนัทเป็นพ่อค้าแซ่บ เทปที่ เทปที่ถูกลบไปค่ะ
ไม่ใช่
เทปอะไร
เทปที่สามร้อยแปดสิบสามภูเก็ต
เห็นไหม เห็นไหมฉันบอกเมื่อกี้ฉันบอกว่าสามร้อยกว่าใช่ไหมเทปที่ประมาณสองร้อยกว่าเทปที่ประมาณสองร้อยกว่าเทปที่สามร้อยแปดสิบสามคุณนัท
ครับ
ร้านคุณนัทชื่อว่า
เลอทาน่าครับตอนนี้อยู่ที่สาขาบางพลีครับ
อ๋ออยู่บางพลีนะอยู่บางพลีนะอยู่บางพลีนะสาวบางพลีนะอยู่บางพลีนะอยู่บางพลีนะ
บางพลีสมุทรปราการ คราวที่แล้วพี่ไปที่สาขาศรีนครินทร์มาครับ
อ๋อ
แต่หลังหลังจากพี่ไปอ่ะ ร้านก็ปิดเลยทันที
คนเว้นให้ฉันถามหน่อยว่าขายดีไหมเออใดๆว่าไป
พอดีหมดสัญญาครับหมดสัญญา
อ๋อเห็นไหมหมดสัญญา
หลังจากที่รายการมาขายดีมาก
เออใช่ไหม
คนที่ต่อแถวไปถึงถนนใหญ่เลย
ต่อแถวซื้ออาหารร้านเรา
ธนาคารข้างหน้า
ในปริมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนบอกว่ามาจากเทยไทยกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดสอง ได้ครับพี่
โอ้โห
ก็ยังดี
งั้นเนี่ยก็ว่าเออวันหลังก็บอกเขาว่าอย่าบอกเลยเพราะว่ามันค่อนข้างอายเขาอย่างนี้นะเลอทาน่าเนี่ยเป็นชื่อคุณแม่ใช่ไหม
เราเล่น ได้ ใช่มาจากช
ถ้า ถ้าเกิดื่
อคุณแม่ใครว่าแม่ชื่ออะไร
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมาให้ทายเนาะคุณแม่ชื่ออะไรเลอทาน่าแม่น่าจะชื่อคุณประยง
ไม่โอ้ย
มันเกี่ยวกันยังไงครับ
ใกล้ปะเกือบแล้วเนาะเกือบแล้วเนาะไม่ใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ประโยงเอาใหม่เลอทาน่าคุณแม่น่าจะชื่อเอ่อ ยุพิน
<laughs> แม่ชื่อรัตนา
อ๋อคุณแม่รัตนาสวัสดีค่ะที่จริงอ่ะร้านน่ะยังเปิดปกติไหม
เปิดปกติครับ
อืมแต่ว่าก็เปลี่ยนเป็น Delivery อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เดลิเวอรี่ก็คนที่มาพักก็ยังทานอาหารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม
อ๋อคุณผู้ชมดูดิแกงรันจวนของเขาอืม คุณนัทตอนนั้นที่ไปหาคุณนัทอะคุณนัทโสดอยู่ปะ
โสดครับ
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็โสดเหมือนเดิมเลยครับ
อุ้ยชอบคนหน้าตาแบบไหน
แบบพี่ครับ
เฮ้ยนี่ไม่อยากเป็นพี่นี่อยากเป็นผัวได้ปะ ลืมตัว ลืมตัวลืมตัวเอาโอเคเปลี่ยนดีกว่ากินกุ้งย่างดีกว่ากุ้งจากไหนเนี่ย
เป็นกุ้งแม่น้ำครับ
กูรู้ค่ะ
<laughs> มาจากสมุทรปราการเลย
เอ อแค่นี้อุ้ยหอมอุ้ย
หอมกุ้งเหรอฮะ
หอมแก้ม <laughs> แค่นี้ก็อิ่มแล้วอ่ะ โอเคอ่ะฝากร้านหน่อยสมมติว่าชาวเทยเที่ยวไทยเนี่ยอยากจะแห่กันไปกดสั่งอาหารหรือว่าอยากจะไป walk in ซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณนัทขา
สั่งได้ที่ ไลน์ แมน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด หก หก สอง Walk in มาที่โรงแรมเลยก็ได้นะครับ โรงแรมเลอทาน่า อยู่บางพลีสมุทรปราการ search ใน Google Map ก็เจอเลยนะครับ
อ่าโอเค
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่าว่างๆเดี๋ยวสถานการณ์คลี่คลายเดี๋ยวจะไปหาที่ร้านนะ
ขอบคุณมากครับ
โอเค เทย Vlog from Home